สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการจับกระแสหุ้นประจำวันที่ สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะครับ เช่นเคยครับ เราไปดูที่ภาพรวมตลาดหุ้นไทยเมื่อวานนี้กันก่อนนะครับ เมื่อวานนี้ปิดไปที่ เก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ดจุดหกสาม จุด สำหรับ เซ็ต Index นะครับ เพิ่มขึ้นมา สิบห้าจุดแปดสอง จุด ด้วยมูลค่าการซื้อขายครับ สองหมื่นห้าพันสองร้อยแปด ล้านบาท สัดส่วนของนักลงทุนเมื่อวานนี้นะครับ นักลงทุนสถาบันซื้อสุทธิเข้ามา หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ด ล้านบาท บัญชีบริษัทหลักทรัพย์ก็ซื้อเช่นกันนะครับ สี่ร้อยหกสิบแปด ล้านบาท ต่างชาติซื้อสุทธิเข้ามามากที่สุดนะครับ สองพันสี่ร้อยสิบแปด ล้านบาท และผู้ขายสุทธิคือนักลงทุนทั่วไปนะครับ สี่พันสามร้อยห้าสิบสี่ ล้านบาทครับ ด้านตลาดหุ้นต่างประเทศนะครับ ดาวโจนส์เมื่อวานนี้ปรับลดลงไปแรงนะครับ ถึง สองจุดหนึ่งสามเปอร์เซ็นต์ หรือ สองร้อยสี่สิบเจ็ด จุดนะครับ ปิดไปที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบเจ็ด จุด NASDAQ ก็ลดลงไป หนึ่งจุดเก้าแปดเปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกับ เอส แอนด์ พี ลดลงไป หนึ่งจุดเก้าสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ นิกเกอิเช้านี้ก็เลยเปิดลบตามนะครับ ลบไป หนึ่งร้อยยี่สิบจุดแปดหก จุด หรือว่า หนึ่งจุดสามหกเปอร์เซ็นต์ เปิดมาที่ แปดพันเจ็ดร้อยห้าสิบแปด จุดครับ ราคาน้ำมันดิบย่อลงไปเล็กน้อยนะครับ เมื่อวานนี้ปิดลบลงไป สี่สิบสอง เซนต์นะครับ ปิดไปที่ แปดสิบหกจุดสามแปด ดอลลาร์ต่อบาร์เรล ค่าระวางเรือก็ลดลงไป สิบสาม จุดครับ อยู่ที่ สองพันหนึ่งร้อยหกสิบ จุดครับ โดยดัชนีดาวโจนส์เมื่อวานนี้นะครับที่ปรับตัวลดลงแรงนะครับ ก็รับข่าวที่ผู้นำเยอรมันนะครับ นายวูฟกังซูเบิลนะครับ รัฐมนตรีคลังเยอรมนีนะครับ กล่าวว่าผู้นำสหภาพยุโรปนะครับยังไม่มีมาตรการแก้ไขวิกฤตหนี้ยูโรโซนขั้นเด็ดขาดนะครับในการประชุมสุดยอดผู้นำ อี ยู ที่จะมีขึ้นในช่วงสุดสัปดาห์นี้นะครับ รวมถึงตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐที่อ่อนแอจากการที่เฟดประกาศออกมาเมื่อวานนี้นั่นเองนะครับ รวมถึงราคาน้ำมันดิบนะครับ ก็รับข่าวจากทั้งทางเยอรมันรวมถึงในประเทศด้วยนะครับ จากตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐก็มีแรงขายออกมาเช่นกันครับ ส่วนตลาดหุ้นไทยนะครับได้รับเกียรติจากคุณปริญกิจจากรพิทักษ์นะครับ รักษาการผู้บริหารสายงานวิเคราะห์หลักทรัพย์และกลยุทธ์การลงทุนนะครับ บล เค ที บี นะครับ บอกว่าตลาดหุ้นไทยวันนี้ก็เออเมื่อวานนี้นะครับอยู่ในแดนบวกนะครับ เป็นการบวกมากกว่าที่คาดนะครับ สาเหตุก็บอกว่านักลงทุนก็รับข่าวเชิงลบไปพอสมควรแล้วก่อนหน้านี้นะครับ จนดัชนีลดลงแรงกว่าตลาดหุ้นเพื่อนบ้านนะครับดังนั้นเมื่อถึงตอนปรับขึ้นก็จึงมีแรงซื้อเข้ามามากกว่าเพื่อนบ้านเช่นเดียวกันครับ จากประเด็นเดียวก็คือเรื่องวิกฤตยูโรโซนนะครับ ที่นักลงทุนคลายความกังวลลงไปบ้างนะครับ สะท้อนได้เห็นจากเม็ดเงินต่างชาติที่ยังคงไหลเข้าตลาดหุ้นไทยอย่างต่อเนื่อง บอกว่าแต่วันนี้ครับหุ้นไทยก็ยังมีโอกาสบวกนะครับ แต่ก็บวกได้ไม่ร้อนแรงเท่ากับเมื่อวานนะครับ ประกอบกับดัชนีดาวโจนส์เองก็ปรับลดลงเมื่อวานนี้ก็น่าจะเป็นตัวกดดันสำคัญของตลาดวันนี้ด้วยรวมถึงอาจจะมีแรงขายทำกำไรนะครับที่เข้ามาสำหรับนักลงทุนระยะสั้นและระยะกลางนะครับที่อาจจะต้องการถือเงินสดไว้รอลงทุนในช่วงดัชนีอ่อนตัวอีกครั้งนะครับ โดยส่วนตัวเองก็บอกว่าอาจจะมีแรง take profit ออกมาบ้างนะครับ นักลงทุนช่วงนี้ก็อาจจะต้องตุนเงินเพื่อรอให้ดัชนีอ่อนตัวลงมาแล้วค่อยมาช้อนซื้อกันอีกรอบ ดังนั้นกลยุทธ์การลงทุนนะครับก็แนะนำให้ซื้อขายเก็งกำไรในกรอบนี้นะครับ บอกว่าแนวรับอยู่ที่ เก้าร้อยหกสิบ ถึง เก้าร้อยห้าสิบ จุด ส่วนแนวต้านอยู่ที่ เก้าร้ เจ็ดสิบห้าถึงเก้าร้อยแปดสิบ จุดครับ และนี่คือทั้งหมดของจับกระแสหุ้นในวันนี้นะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับ สวัสดีครับ